ไม่มีพื้นฐานต้องการเริ่มต้นควรทำอย่างไรดี หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรพื้นฐานเลยค่ะ เป็นหลักสูตรที่กรมศุลกากรได้วางหัวข้อในการอบรมเอาไว้ตั้งแต่พื้นฐาน แล้วยังไม่รวมกับส่วนที่ทางเราได้ต่อเติมให้อีกนะคะ เพื่อให้ผู้เข้าอบรมที่ไม่มีพื้นฐานจริงๆ สามารถเข้าถึงเนื้อหาและสามารถนำไปสอบและใช้ได้จริงในงานปัจจุบันนะคะ แต่ว่าต้องยอมรับนะว่าอาชีพตัวแทนออกของต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็หน้างานเป็นส่วนหนึ่งด้วย ดังนั้นถึงคุณจะอบรมไปแล้วก็จะต้องมีเครือข่ายประสบการณ์ แล้วก็ติดตามข่าวต่อเนื่องตลอดเวลานะคะ เพื่อให้การทำงานตรงนี้ไหลลื่น แล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือของผู้นำเข้าและผู้ส่งออก อบรมชิปปิ้งนะคะ สอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางของการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรศัพท์ อีเมล หรือ ID Line นะคะ รออยู่นะจ๊ะ อบรมชิปปิ้งออนไลน์ก็ได้ในห้องก็ดีจ้า